สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนๆผมนะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่ผมได้ไปสำรวจ Nether แล้วไปเจอ Nether Fortress นะครับ part นี้นะผมจะพาเพื่อนๆผมมาไป Nether แล้วไปสำรวจ Nether Fortress กันนะครับ
ห่างหายไปนานกับ Minecraft นะ ช่อง
กู
ช่องไม่ค่อยมีอะไรลงครับขี้เกียจลง
<laughs> ภูนะครับได้ไปเอ่อลง Texture Pack
ลง texture pack
ที่ชื่อว่า
ชื่อว่า
อัลตรามารีน
Ultramarine นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผม
ติง
ติงเรียบร้อย
<laughs>
ติง
โอเคครับ
โอเคครับ
มองแค่นั้นแหละ
โอเคตามนั้นคือ
ปาไปไป Nether กันมาปาไป Nether
ไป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 
มาไปเป็นเรื่องเป็นกัน
กัน
ไปไปไป
เอ้ยเอ้ยไม่มีอาหารนะเอ้ยมีอยู่
ก็
บายมานี่
ไปไปเอาเบอร์รี่กันนะเบอร์รี่ตรงนู้นอ่ะ
เอาไปรีบก่อน
กูมีเบอร์รี่หกสิบเอ็ดอัน ให้มันพอ ปะมาละ
โอ้ย
มาปุ๊บเอาเลยเหรอใครไม่มีเหล็กเอ้ยใครไม่มีทองใครไม่ไอ้ภูไม่มีทอง
เออกูไม่ได้เตรียมทอง
ภูมึงไม่มีทอง อุ้ย มึงกลับไปก่อน
เบอร์รี่ดีกว่า
ตอนนี้เดี๋ยวผมขอรอธนวัฒน์กับภูมาก่อนนะครับผม
วันนี้มาเอาชุดกอทองก่อนไป เลด
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยรีนี่
อืม
เฮ้ยแต่
ทองอยู่ไหน
แต่ฝั่ง กัดกัดแล้วฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
ทองอยู่ไหน
อันหนึ่ง
นั่นอ่ะ เนี่ยฝั่งเนี่ยเนี่ยตรงด้านหน้าคือคืออะไรอ่ะ
ไหน ก็เกาะเกาะลอยฟ้าไง
ทองทองเจอทองอ่ะ
มีเกาะลอยฟ้าด้วย
อืม
เราจะไป Nether Fortress หรือไปเกาะลอยฟ้าก่อน
Nether Fortress ดิ
เกาะลอยฟ้าไม่มีอันนั้นแค่บล็อกลอยได้เดี๋ยว
โอเคได้ มันมันมันใช่บล็อกเหรอกันมันเป็นนั่นอะมันเป็นไอ้นี่เลยนะ
ไม่ได้ปรับช้างก่อน ปรับช้างแค่หายเดี๋ยวมาช้าง
เอามามาไปไปไปพลิตไป
โอเคเข้ามาเข้ามา
เบชั่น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 พิกลินอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ก็พิกลินอ่ะก็พิก
ไหนแมนชั่น
พิกลินอ่ะแท็กแบชั่น
ไหน
แบชั่นอ่ะแบท
เฮ้ยช่างแม่งนะ
ไหนเบสไม่ดี
ไปไป
ไปเป็นที่สมาธิเป็นสาวเป็นเอาไว้เป็นที่ฟอร์เทกันดีกว่า
ไป Nether Fortress กัน
ไปเรื่อยเลย
กูได้ยินเสียงแก๊สกูได้ยินเสียงแก๊สกูได้ยินเสียงแก๊สไป
เรื่อยๆ
อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกัน
อยู่ด้านหลังมึงอ่ะภูไป
เลสพลิตไหน
ข้างหลังธนวัฒน์ข้างหลังธนวัฒน์
เออ ระวังตกนะตรงนี้ตรงนี้มันตกนะ ใครมันสร้างทางเนาะ
เฮีย กูนี่แหละ
นั่น
หลับตองจังวะ
กูอยากกูอยากขุดทองไปว่ะ
เฮ้ย
เนี่ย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 เต็มเลย
ระวังแล้วกันนะอยากขุดก็ขุดดิ
กัดกัดเอาไงกัดธนวัฒน์เอาไง
แล้วแต่แล้วแต่มึงอะ
โอเคกูพอ
แล้วแต่ซะด้วยเดี๋ยวก็รู้เลย
กลับกูไปแล้วกูไปละ
ทางไหนวะทางไหนวะคน
ข้างไหนอ่ะ
ตามมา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 นี่ทางนี้
นำทางอยู่ ตามตามมา
มืดนะครับมันจะสวยมาก
กันตายนะครับเอาน้ำยากันไฟมา
เออไม่ได้ออกมาไม่เป็นไรช่างแม่ง
เดี๋ยวขอเออ
ท้าทาย
เดี๋ยวขอทำแลบตอนไปถึงเราถึงเลยนะไอ้เหี้ยกูพูดว่าอะไรเดี๋ยวผมขอทำแลบไปเลยนะครับผมธนวัฒน์เคยมาปะเฮ้ยของของของกูเจอของของใครอะ
เฮ้ยของของไม่รู้รู้ของใครไม่ต้อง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 
ดูดิ อ๋อของของพี่กินปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาไม่ต้องทำทำเงียบเงียบเงียบไม่ต้องไม่ต้องไปลบลบลบไปนะอย่านะว่าอย่าอย่าอย่า
ใครวะเนี่ย
อ๋อ
ตายตายตาย
อย่า
มาจากการอะไรมาจากการจาก
อย่า
มึงต่อทีละคนดิ
เฮ้ยไม้มันไหม้ไม้มันไหม้ไม้มันไหม้
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เวนเวน
ใครแม่งขยันสร้างไม้ไว้วะ
เวน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้เนี่ยมันตรงลาวาอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้
ร้อนร้อน
รู้แล้วของใครรู้แล้วของใคร
ของใครวะ ของใครวะกัน
ตอนที่เราไม่อยู่อ่ะมันเกิดอะไรหลายอย่าง
มันเกิดอะไรล่ะไม่บอกกันสิ
มัน
นี่ไงพอโดนไฟไฟมันไม่บังหน้าด้วยนะ
อืมโคตรบังมันบังบังโคตรบังอะท่านคุณฤทธิ์
ใช่เหรอ เอ้า เอ้าเอ้าไอ้ภูเอ้า
อ้าว fake news fake news fake news
เอ้า
อ๋อ iPad
อ้าวเอามันไม่ค่อยบังนะ
ไม่ค่อยบัง
หน้
ผมไม่
อ่ะยังบัง
า
ภู
อยู่นี่ fake news fake news
ภูบอกไม่ค่อยบังเมื่อกี้เต็มหน้าเต็มตาเลย
fake news fake news
อะไรตะกี้เขาตะกี้เรียกอะไร
โอ้ย
อะบังขายถั่ว
เอาดิเอาดิ
เออ
มาเด็กครับมาเด็กครับก็มาเด็กครับไม่โดนอีกโอ้
เอาดิ เอาดิ
ตาย
เอาเรียบร้อยโอ้โหใครแม่งสอยมึงไปวะ
กูกูไม่ตก โอเคตายสวย
นี่กูอะ
สวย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 
อควาแมนอควาแมนอยู่ในนรก
มา มาอยู่ในนรกนะนะ
หดเลย
กูบอกละลายอ่ะไอ้เหี้ย
อะทางไหนดิ
ไข่ไข่หดเลย
นี่นี่ลงลงลงมาก่อน
โอ้ยใครมาติดไฟข้างหน้ากูเนี่ย
ธนวัฒน์ลงธนวัฒน์ลงปราสาทมาก่อน
อ่ะเจอเจอทางแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป ระวัง ระวังนะไอ้ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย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 
Enderman Enderman
ไปใครเดอะแมนหน่อยใครเดอะแมนหน่อย
แก๊สแก๊สแก๊ส ระวังนะ
ทางไหน
เออ
เจอทางแล้ว
กัดกัดกัดรอดปะ
อุ้ยเกือบตาย
เก่งแล้ว
ทางทางนี้จะ skeleton เยอะมากธนวัฒน์ระวังด้วย
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ยไอ้ไอ้
เรียบร้อย
โอ้เอาไงธนวัฒน์ให้เก็บของไหม
อ๋อเอาจะตกแล้ววะ
ของ
โอ้ย
โอ้
ตกแล้วอ่ะ
ไอเดี๋ยวตกลาวาเออ
โอ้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 จะตายจะตาย
โอ้เรียบร้อย นึกยังไงกับการที่วางบล็อกแล้ว gravel มันหล่นแล้วของธนวัฒน์จมหายในลาวา
ไอ้เว้ย
หายหมดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยัง
โอ้
นอน
เฮ้ยอู้อูกาบุกะอุกาบุกะ
ทันไม่ ทันไม่ตัวเด้งดึง เออดูแม่ง
ไม่ใช่คือกู
ของกูไม่แค่นี้เหรอวะลิ
ดูไม่นี่ไป
What the fuck
ไม่ใช่
ไอ้ยี่กูไม่น่าตกโง่ๆเลย
แค่เนี้ย
ตามนั้นแค่นั้นแหละ ที่เหลือลงลาวาหมดแล้ว
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไทเดนกู
อย่าเพิ่งเก็บของกูนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอทันก่อนทันทันตกไหนกูยังไม่รู้
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเก็บของกูนะกูตกหน้าหน้าปราสาทเลย
ในจังหวะนี้นะครับ
นอน
ตอนนี้นะครับผมเจอได้เจอ Nether Fortress นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บของกู
เมื่อแล้วก็แค่ได้นั่งรอแหละธนวัฒน์ไป
ต้องรอ
ผมตอนตอนนี้ผม
ธนวัฒน์เธอด้วยมึง
บุลเลตมีอันหนึ่งปะไทเดน
มีมี
มันมันจะพังแล้วนะ
ก็ใส่มันดิ้งสิ
ทำไม trident นั้นมันแรงอ่ะ
มันจะพังแล้วนะ
อะไรนะ
ก็ไทเดนไทเดนมันไทเดนมันก็เหมือนดาดาบไอ้นั่นอะ netherite อะ
ดาบไม่อะไร
แค่ปาได้ แล้วดึงกลับได้เลยไม่รู้ไม่ไม่รู้ชอบ netherite มากกว่า
เอาลืมเอาไม้มาโอ้กูแล้วกูลืมอะไร
กูกูมีอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ว้า
หยิบมาเลยบูหยิบมาเลย
มึงจะ แล้วมึงเอาไม้มาทำไมมึงจะเอาไม้มาทำไม
เอ่อ
เอาขาเอาตกขา
เอ่อ
โอ้ย
เอ่อ
โอ้ยตายตายเราตายเรา
ตาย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 
ตาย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 
ตายตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของใครของใครตรงนี้ของทันไหม
ของท่านของท่าน
เออของกูอะของกูอะอย่าเพิ่งเก็บนะ
ของทันมึงตายสองรอบเลย
ไม่คือกูตะเอา
อ้าว
อ้าว
กัดลืมทากันแดด อ้าว
ลืมทากันแดด
ไอ้เหี้ย
ไอเวน
ลืมทากันแดด
เออกูกูตายกูตายรอบ
ทานของก็จะหายเอา เร็วๆมาเร็ว
ไม่ไม่กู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 เนี่ยกูอยู่หน้าปราสาทแล้ว
โอ้ยกูจะรู้ว่าลืมทากันแดดเนี่ย
A few minutes later.
ผมกลับมาแล้วผมมาเอาของแล้วครับ
โอ้ยไอหมู หมู
เอ้าแก๊สแก๊สแก๊สมันระเบิดไปนิดนึงเหรอภู แก๊สมันระเบิดไปนิดนึงเหรอ
แก๊สอะไร
เมื่อกี้กูเห็น
ไม่รู้เหมือนกัน
แกส่ง
เห็นมาก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ไม่กูคือเมื่อกี้แก๊สมันมันปล่อยเสียงออกมาแต่มันเลยลูกบอลยังไม่ออกมา
โรเวล
เอออ๋อของโอ้ยของกูยังอยู่ครบหมดเลยขวานขวานเหล็ก
เล็กอยู่
กูจะรู้ไหมครับช่วยด้วย
ฉันไม่ใช่นายแล้วอย่า
มาช่วยเลยหนีแล้ว
จะตายจะตาย
อ้าวตายอีกแล้วเหรอจะตายอีกแล้วเหรอ
กูหนีละบ๊ายบาย
ยังยัง
ขวานไม่ได้อยู่กับกูนะ
เดอร์แมนอีกเอเดอร์แมนอีก
โอเคไปขวานกูหายไปละ
เอเดอร์แมน
อืม
แล้วกูเจอของใครวะ
โอ้เชี่ยเชี่ยชิบหายละถั่วโมง Enderman
มึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนรอ
อย่า เพียงสบตา
บริ
รอรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อน
เธอนั้นโอ้ เฮ้ย เพียงสบตาเธอ
จะช่วยแล้ว
ก่อน
นั้นอย่า
ฉันไม่ช่วยแล้ว
นี่เป็นบล็อกเลยกดบล็อกเอ้ยกดโล่
ไอ้
เอามันจ้องดาทันวัด
กูว่า
ไอ้
นี่หว่า
กูว่ากูว่าตายหมด
ไอ้อย่ามาจ้องตากูเขิน
กูว่า
ตาย
กูเขินอย่ามาจ้องตา
มาในเรื่องแต่ละทีไม่เคยไม่เคยถูกใจเลย
เออมา Nether แต่ละทีแม่งต้องตายทุกรอบอะ
เออ
ตาย
เรามีอาถรรพ์เรา
ไม่ละกัดไปไหน
โอ้โห
โอ้ไม่แล้ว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 ไฟกูหายไอ้ท็อตอะโอ้ยแล้วใครแล้วใครยิงเฮียอะไรใส่กู
โอ้ย
แก๊สอย่าอย่าทำอย่างนี้
มาทางไหน
อย่าทำแบบนี้
ทางไหนอะเดี๋ยวทางไหนวะบุริ
ทางนี้ทางนั้นทางนั้นนั่นเห็นเห็นทางต่อไว้ไหมเนี่ยมา
ไหนวะทางไหนวะทางต่อ
อ้าวตอน
หน้าขึ้นไปเลย
ตอน
ทางต่อ
น้องนิว
นี้แม่งแยกกันไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไป
ไหนต่อไหน
เอ้าแล้ว
หาเพื่อนก่อน
ไหนต่อ
ทันน่ะทันไปไหนแล้ว
อ้าว
กูก็กูอยู่ที่เดิมเนี่ยที่ตายเนี่ย
น้องนิวนะครับ
กูมาเก็บของเนี่ย
เฮ้ยเราแล้วนี่นี่มาตามทางนี้กับบุริสมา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 
โอ้โอ้แล้วแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยติดติดอยู่ข้างล่างช่วยด้วย
บุริสนี่เราต้อง
ว้าย
ได้แล้ว
ตามทางไปเอาเอาเอาบุริส
เชี่ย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 
การ์ดอยู่ไหนอะ
วางน้ำวางน้ำวางน้ำ
การ์ดอยู่ไหน
ไม่วางน้ำเลยวางน้ำได้เหรอไม่เลย
ใช่
บุริสกูมีน้ำยากันไฟมึงสามารถได้
ทันทันทันกูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
เนี่ยกูเจอชื่อภูกับชื่อธนวัฒน์แล้วการ์ดอยู่ไหนอะ
อยู่ในแบชชั่น
อยู่ในแมนชั่น
เอ้าโหไวจังวะ อุดเลยจะได้ไม่ต้องมีทางต่อ
โอ้
ครับ
แกนเกิดอีกแล้วโอ้เราคุณเอ้ย
เฮ้ยเย็นมากบุริสเย็นมากเฮ้ยไม่ใช่
การ์ดใจเย็นการ์ด
ลมดิ
โอ้ยอย่ายิง
ทุกนาทีมัน
ทานหันหลังมาไอ้ทาน
ฮะ เอ้าอ๋ออ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่อยู่นี่
อ้า
เนี่ยอยู่ข้างหลัง
การ์ดการ์ดมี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 กอดทองอยู่เอาไปไหม
เอามามา
มีมีมี
กัดมีกัดเอ้ยมีมีมีชุดเกราะ
อันนี้อ่ะเอาไป
มีชุดเกราะปกติให้อยู่อ่ะ
ไม่ต้องเอาแค่นี้แหละขอบล็อกเลย
ไม่มี
เอา
ไม่มีเหี้ย
เอาการ์ดการ์ดมาเก็บกอของธนวัฒน์ดิ
ไม่เอา
เอ้า
เนี่ยเสียง
<laughs> ไม่เอาซะด้วยอ้าว
กวนตีนนี่เฮีย
ตัวอะไรวะน่ะ
กูถึงบอกอยู่ว่ามันไอ้นี่มันแปลกๆกูบอกอยู่มันแปลกๆมันแปลกๆ
ตัวอะไรเนี่ย เออ
ธนวัฒน์ตามมาทางทางมันจะทางไปมันจะโหดๆหน่อย
เออ
โหดโหด
เดี๋ยวตายทุกรอบอะ
ไปเดี๋ยวไปเอาของหน่อย
ธนวัฒน์อยู่ไหนอ๋อโอเค
ใครมีบล็อกไหมอ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่มี เออ โอ้ระบมสมองอาจ
ป้อมปราการนะภูไอ้ป้อภูป้อมปราการเนี่ย
เอาการใครเนี่ย
อันนี้หลังไมค์นะครับพวกเราได้มาสำรวจนิดนึงแล้วแล้วก็มันโหดมากพวกเราเลยสร้างอันนี้ไว้
โอ้โหคุณคุ้นเลยคุณคุ้นเลย
นี่แหละธนวัฒน์ทางทางนี้แหละ
ไม่
อะไรวะ
เราเราเราไม่ได้สร้างนะครับคุณลิสร้าง
โอ้ย
คุณคุ้นเลยอ่ะคุณคุ้นเลย
แก๊ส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 ระวังระวัง
มันเอามันเอาอีก
กูระวังกูระวังแก๊สระวังแก๊ส
มันเอาอีกแล้ว
ว้ายเอ้าผู้
เอ้า
วัดวัดธนวัฒน์อุดบล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอุดไว้ก่อน
ดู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 
กูอยากถามว่าใครมัน
ขุด
ไว้
ทำไรครับใครทำไร
โอ้ยแก๊สไอเวน
เฮ้อ
โอ้ยแก๊สแก๊สขึ้นบ่อยจังวะ
ทุกคน replay ไอ้หูไม่ตายโคตรตลกอะ
เฮ้ยน้ำตาแก๊ส
จบ
ให้มันขุดเอาไว้วะ
น้ำตาแก๊ส
โอ้ยแก๊ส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 
แป๊บเดียว ตายตายหมดตายหมด
มาดิมาดิ
ตายตายหมดตายหมดนะนรกตายหมดตายหมด
นี่ทุกคน
มาดิอุ้ยแก๊ส
ตอนเล่นหลังไม่มีงี้ด้วยเหรอ
ไม่มีนะทุกคนตอนเล่นหลังไมค์พวกเราแบบ โอ้โหดีกว่าเนี้ย แป๊บขอเผา
ใครมันขุดเอาไว้
ไม่ไม่ไม่แล้วมันมีห้าบล็อกแล้วมึงหล่นหล่นลงไปตรงห้าบล็อกนั้นพอดีเป๊ะเลย ทางไป Nether ทางไป
โอ้ย
Nether Fortress อยู่นี่
โอเคได้ของคืนคืนทุกอย่างแล้วโอเคตอนนี้พร้อมแล้ว
กูให้ให้กูให้รอตรงนี้ไหมหรือให้ให้ไปให้ไปตรง Nether Fortress เลย
โอ้มีของเก่า
ระวังแก๊สระวังแก๊สระวังแก๊สธนวัฒน์
ภูมีของของเก่าที่ภูตายตั้งแต่หลังไม่อ่ะ
รอรอให้อยู่
เอาเปล่า
โอ้ยตายแล้วเอ้ยเอาบีอีกตัว
อู้ อู้
ตาย
เอาบัตรหลักกูกูดิเด้
ตามมาธนวัฒน์ตามมาตามมา
คนอยู่ไหนกัน
โอ้ โอ้โหดโหด
เฮ้ยหายแล้วโอ้โหร้อนผีเลยโอ้
กูลืมดูเลือดตัวเองกูลืมดูเลือดตัวเอง
อยู่ไหนกันวะเฮ้ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยลามไป
เขาก็อยู่กันหมดเนี่ยกัสมึงอะอยู่ไหน
อ๋อเจอธนวัฒน์แล้ว
ไอ้การเอ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้โหกูตายแน่
ธนวัฒน์ตามมา
เยอะจังวะ
ตามมาวิ่งอย่าสู้
กูกูไปรอที่เอ่อ Nether Fortress นะ
อุ้ยหลบได้ โอ้เช็ด
กูไม่ไหวแล้วโว้ย
โอ้เช็ด
โอ้ชิต
โอ้โอเคโอเคกูพอแล้ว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 
ขึ้นธนวัฒน์ขึ้นขึ้นขึ้น
กัดกัดกำลังขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่พยายาม
กูพอแล้วกูพอแล้ว
ขึ้น
อยู่
อย่าอย่ากูกูขอตายตรงนี้ก็พอกูขอตายตรงนี้
ทางไหนวะกัดทางไหนวะหลุมหลบภัยใครเนี่ยหลุมหลบภัย
ป้องประกันป้องประกันป้องประกัน
เลือดไฟ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
อย่าอุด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 
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กูยังไม่ตายหรอก
โอเคเราปลอดภัยละใครจะปลอดภัยละ
ชิบหายแล้วแล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
มาแล้ว มาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตรงนี้นะรอตรงนี้
เอาตามมา
เออ
บอกบอกพี่การไปดิ
โอ้โอ้จะตายแล้วแป๊บนึงขอขอ
โอ้ เห็นไหม
น้องขึ้นมาดิ
ใครมันบูทไม่อะ
มา
แต่ว่าขึ้นหนาขึ้นไหนวะ
มีประสบการณ์นี้เหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งเดียว
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครับ
แป๊บนึงตอนนี้กูขอเลือดเต็มก่อนแล้วกูจะไปหาพวกมึง
กูต้องเป็นเหมือนทันใช่ไหม <laughs> มามามาเน็ต
<laughs>
มามาเด็ดเถอะ
ตอนนี้เรามาถึง Nether Fortress เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค ใครมาทำอะไรวะเนี่ย
อันนี้มีหีบ
กันนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปก่อนกันนะ
อุ้ยเอ้ยเอ้ยหีบหีบเจอเพชรกับเจอ
ว้าย
saddle ว่ะ
เฮ้ย อู้เกือบตายโอ้เฮ้ย
ไม่ลงฝั่งไม่ลงฝั่งนี้กันว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงนุ่มนวลเลยเยอะเลย
ตรงนี้เจอ
เฮ้ย
อุ้ย
ชีวิตมันต้องมีความท้าทายดิกัน
ไอ้เหี้ย
เออท้าทายกันก็เดินของทันวัด
ตายเดี๋ยวได้รู้
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวได้เป็นเหมือนกู
ร้อนร้อน
ตาย
ร้อนร้อนร้อน
ตายตาย
ท้า
ตายตายมาวิ่งแบบกูมาวิ่งแบบกู
ท้าทาย ท้าทายไหมล่ะ
มาวิ่งแบบกู
ท้าทายไหมล่ะ
น้ำยาน้ำยาอู้
ไม่พวกมึงพวกมึงอยู่ไหนกูอยู่นี่กูลงมาปราสาทแล้วเนี่ย
หันดิ
ก็อยู่ในปราสาทเหมือนกันเนี่ยอยู่ในลึก
กูอยู่นอกปราสาทเนี่ยว่าโดน Blaze ไล่อยู่เนี่ย
โอเคตรงตรงนี้มีเบ็ด
แป๊บนะครับทุกคนตอนนี้ผมเจอแบบเพชรสี่ก้อน
เออเหมือนจะอยู่คนละฝั่งแฮะเหมือนจะอยู่คนละฝั่ง
ไม่เจอที่ทันแล้วโอ้ท่านอยู่โคตรท่านอยู่โคตรไกลเลยท่านลงโคตร
ธนวัฒน์ ไม่ใช่ก็ไอไอตรงที่ไอตรงที่ไปเจอ part ที่แล้วไงกัสที่มันลงมาแล้วเจอ
ตายซะ
คนละที่ท่านคนละที่
ทางนี้มันไกลกว่า อุ้ยโอ้โห skeleton ดำ skeleton ดำ
โอเคได้เบสมาแล้วได้เบสมาแล้วกินข้าวก่อน
ไปเจอท่านแล้วท่านอยู่ข้างๆกันเลย
ตัวอย่างวางเลย
นี่กัสเจอเจออันมาตั้งสามอันแล้วก็เจอเพชรสี่ก้อนนะ
ทุกคน
เจอเกาะเจอเกาะด้วย
มาหาแล้ว
กัสเจอเจอ Nether เอ้ยเจอ skeleton สีดำอุ้ยเจอ Blaze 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 อยู่นี่กัส
ดี
แล้วเขามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูเดินมา
แล้วตรงที่กูตายกูตายตรงไหนเนี่ย
ไม่บอกเฮ้ยไม่บอก
อุ้ย ก็มาดิครับ Blaze ก็มาดิครับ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 
เฮ้ยเจอกล่อง กล่องไม่มีอะไรเลยใครเก็บหมดเลย
ครับอุ้ยเจออันมาเจออันมาสี่อันเลย
ไอ้ทัน
แถวนี้น่าจะคนน่าจะเก็บหมดนะ
แล้วก็เจอไฟแช็ก
เออก็ได้ครบครบสี่ครบสี่คนเลย
อ้าว
เฮ้ยการเก็บตัน
เน็ตผมกากทุกคนโอเคตอนนี้เน็ตดีแล้ว
โอ้ยเน็ตเน็ตเรื่องฟอร์เทส
เฮ้ยเจอเจอเจออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเอ่อ Nether Nether wart
เดี๋ยว
คืออะไรวะ
เนเธอร์วาร์ด
มี
เดี๋ยวว่า
เนเออ Nether wart ให้แค่กูขุดให้ไหมหรือยังไงไม่ต้องขุด
เอาเอาเอาปุ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกี่ยวตันดำโอ้ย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 
ระวัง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบ Blaze
โอ้ยโอ้ยอยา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 
ก็มาเลยครับ
ไอ้เบลดออกไปไอ้
ก็มาเลยครับ
ตาย
Blaze แม่งกระจอกจังวะทุกคน
โอ้ย skeleton ดำจะตาย
อุ้ยเกี่ยวตันสีดำโอ้
จะตาย
โอ้ Blaze เต็มสามตัว สี่ตัว Blaze มา
โอ้ย
Blaze ห้าตัวโอ้โห ชิบหายแล้ว
เล็งดี
จะตายจะตายตาย
ชิบแล้วทุกคน
เชี่ย
ๆเล็งดีๆปิ้ว เล็งดีๆปิ้ว
Blaze Blaze
ปิ้วว้าย ปิ้ว
ตอนนี้พยายามจะตอนนี้พยายามจะ save ตัวเอง
โอ้โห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 
ตอนนี้พยายามจะ save ตัวเองตัวเองให้ดีที่สุดครับ เพื่อความอยู่รอด
ตาย
ใครมีอาหารไหมอ่ะขอหน่อยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มี
skeleton สีดำ skeleton สีดำ
ทุกคนหยุดหยุดตอนตอนตอนนี้ผมขอกินข้าวแล้วก็ขอแบบ
มีอยู่ตรงเนี้ย
เออตั้งสติกัน
กัดวันนี้
อุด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 
อาหารจะหมดแล้วเป็นสปินจะไม่ได้แล้วอ่ะตายละ ตัวอะไรมันนะเนี่ย
เอาทางตันหมดเลยกัน
เดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมขอกินอาหารให้เต็มเลย
เราเรามาละเราล่าล่าเบสอย่างเดียวไอ้ท่านอยู่ข้างล่างอ่ะเห็นชื่อ
ไม่ใช่
อยู่ด้านล่างตอนนี้ตอนตอนนี้
ไงได้เลยล่ะ
เมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจอ Blaze ห้าหกตัวโคตรเยอะ
นั่น
นั่น
คุณไม่คุณไม่ทากันแดด
อ้าวมึงลืมอ้าวมึงลืมทากันแดด อย่านะภู
เอาหยิบของอะไรไม่ได้เลยเอา
ภูอย่านะแต่แต่พวกกูไม่ได้ค้างนะ
อย่านะ
เออ
โอเค
กลับมายัง
หายแล้วเว้ย
ธนวัฒน์ธนวัฒน์อยู่นี่ธนวัฒน์อยู่นี่
ลูกเล็บเด็ก ลูกเล็บ
ตายตาย
A few minutes later.
โอเคถือน้ำยากันไฟกันกันอันตราย
อีมาแต่โม
ทำไม ทำไม
ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะครับเฮ้ย
ทำไม
โอ้โหสามตัวกูกลับกูกลับกูกลับเฮ้ยกูไม่กลับดีกว่ากู
ทำไม
กู
อยากพูด
ทำไม
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ตอนไอ้สลามไฟมันชื่ออะไรนะ
อ่าไอ้นี่ไปไม่รู้ไม่รู้ลืมแล้ว
ไปเรื่องไปเรื่องนะ
หาทางกลับไม่เจอ
เออทันเบเบดล็อตเออ
กูไม่น่าเอาเลย
กูกลับมาแล้วกลับมาแล้วกูพยายามกลับนะ
มีคนไล่ตามอยู่
แบบไอ้เหี้ยภูกูใช้ขอใช้สูตรมึงนะขี่ม้าไป
อืม
เฮ้ยม้าใครอ่ะให้ทันทันเราดูก่อนดูก่อน
ม้าม้าม้ากูม้ากูด้านหลังบ้านอะ ใครมีเกาะเกาะทองปะ
โอเคครับ ไม่ต้อง
หาแล้วกูจำทางกลับบ้านไม่ได้
ห้ามเอาตัวเกาะทองไป
ไม่ใช่จะเอาเกาะชุดเกาะทองส่วนหนึ่งอะ
ไม่รู้ถึงบ้านแล้วนะ
ได้ไหมแล้วทางกลับ
ถึงบ้านแล้วครับ
กันบอกทางกลับว่า
กูไม่น่าห่าวเลย
ห่าวหัวผู้ห่าว
ทุกคนทุกคนอยู่ไหนกันทุกคนตายหมดเลยนี่หว่า
โอ้ย
ไม่ไม่ตายคนเดียวเก่งเก่งอ่ะ
โอ้
ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เก่ง
เออแต่ของไม่หายอ่ะของไม่หายอ่ะ
แล้วก็คนเก่งก็เก่งไงก็เก่งเก่ง
ก็ของไม่หายอ่ะก็ก็ไม่เหมือนเอาม้าไปตาย
ทางกลับบ้านกูอยู่ตรงไหนวะ
คุณเลย
A few minutes later.
เฮ้ยโคมไฟหายเอ้า
เหมือนเกมมันรู้อะว่าผม
ไฟ โคไฟอยู่กู
ว่าผมแม่งจะกลับได้ง่ายๆไม่ได้
ไฟมึงอยู่กู
เที่ยงแล้ววะ
เสียงอะไรวะวะ
ขอยัดเมมไอหมูไอหมูมึงอย่าเพิ่งกวนตูกูไอ้สัส
เฮ้ยขอกลับบ้านหน่อยเฮ้ย
หมู
ไอ้เหี้ย อ้าว
ตาย
อู้ ขอกลับบ้านหน่อยได้เลย
เฮ้ยสวย โอ้โหกูวะกูมาดูดิ
โอ้ย เฮ้ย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  ไอ้โอ้
นั่น
แต่หัว
ยังไม่ใช่สู้เลยไม่ได้เลยล่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับครั้งหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ครับเลย
บ๊ายบาย